สวัสดีครับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมา diy สายรัดของนะครับทำจาก ยางในรถมอไซค์นะ อันนี้เป็นยางในรถมอไซค์เราจะเอาขอบ สิบเจ็ด หรือ สิบสี่ ก็ได้นะ ถ้าหากเรามียางจักรยานก็จะดีนะครับ เรา จะไม่ต้องตัดนะ จะได้ไม่ต้องตัด ยางจักรยานพวกขอบ ยี่สิบสี่ ขอบ ยี่สิบ นะครับ แต่อันนี้ มันเป็นยางมอไซค์เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากเราไม่ตัดมันจะทำให้แรงยืดเนี่ยมันเยอะเกินนะ แรงตึงของมันเนี่ย มันจะทำให้เราดึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ตัดออกให้เป็นเส้นนะ เพื่อที่จะให้ สายเนี่ยมันเล็กลง เราจะได้ดึงง่ายๆ เอาขนาดเส้นตามที่เราต้องการเลยนะครับ อยากได้หนาอยากได้บาง ถ้าหากเราอยากได้ แรงดึงเยอะๆ ก็ให้ตัดเส้นหนาๆหน่อย ถ้าอยากได้แรงดึงน้อยก็เอา เส้นบางๆ นี่ครับ ตัดให้เป็นเส้น ปึ๊บ เราก็จะได้ออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะ ขนาดความยาวนะครับ ก็เอาตามที่ต้องการได้ ต่อไปสิ่งที่ต้องมีก็คือ เป็นเหล็กนะครับ เหล็กเส้น เหล็กเส้นมันหนาประมาณ ถึงสองมิลนะ หรือใครอยากเอา เหล็กอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นเส้นแล้วก็แข็งๆหน่อยนะครับ ถ้าหากใครไม่มีก็หาลวดเชื่อมนะ มาอันนี้ผมเอาลวดเชื่อม ลวดเชื่อมขนาด สามจุดสอง มิลมา ก่อนที่เราจะทำนะครับ ให้เราเอาลวดเชื่อมเนี่ยตีเอาลวดเชื่อมออกก่อน ให้มันเหลือแต่เหล็กแบบนี้ หลังจากนั้นให้เรา ใช้คีมมาคีบนะครับ คีบทำเป็นตะขอ ทำเป็นตะขอโค้ง ถ้าหากเราอยากได้ ตะขอที่มันหนานะครับ ก็ให้เราเนี่ย พับครึ่งเลยนะ ถ้าหากเรา อยากเอาตะขอ ที่ไม่หนาก็ให้เอาแบบนี้ก็พอนะ นี่ครับ พับลงมา อึ๊บ มันก็เป็นตะขอแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรา เอ่อพับแบบนี้ อึ๊บ แล้วก็ม้วน ม้วนมา อึ๊บ แล้วก็พับอีกนะ อึ๊บ
โอ้โหไอ้
พับแบบนี้
ไอ้ไปเฮ็ดงานอยู่
ชึบ มันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ ลวด สามจุดสอง ก็หนา หนาอยู่นะ นี่ พับมาให้มันเป็นตะขอแบบนี้นะ แบบนี้นะ
ผ้าใบ
เราก็จะพับพับก่อนปึ๊บ
พี่ตอง
เพื่อที่จะทำการล็อกนะครับ
เล็บ
ล็อก อือหือแน่นนิดนึงนะ เพราะว่าเหล็กมันแข็งนะครับเนี่ย ม้วนมาประมาณนี้ เดี๋ยวคีบ
เบิ่งไง
นี่ ม้วนมาแบบนี้
ว่าจะมีไปดอนด้วย
อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับ นี่ฮะ หลังจากนั้นให้เราตัดเลย ใช้คีมตัดเหล็กนะ ในการตัด
เจ้าป่านี่เจ้าป่านี่
ตัดเลยนะครับ
ให้คือไว้รถ
นี่ฮะ ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ
แมน
ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ เหล็กแข็งมาก เนี่ยขาดแล้ว มันก็จะได้ตะขอแบบนี้นะ ได้ตะขอเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราเนี่ย เอาสายรัดมายางในมา แล้วก็พับแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาลวดนะครับ รัดเลยนะ ถ้าหากใครอยากให้อันนี้มันหนานิดนึงก็ให้เราพับครึ่งปุ๊บ พับแบบนี้ หลังจากนั้นก็สอดเข้ามา นี่ครับ สอดเข้ามาแบบนี้ ก็ให้พับครึ่งนะ พับครึ่ง หลังจาก พับครึ่งเสร็จก็ให้เรานะครับ เอาลวดมาหนึ่งเส้น แล้วก็ทาบลงไป แล้วก็พับลวดนะ ถ้าหากใครอยากสอดเข้ามาตรงนี้นะ สอดเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็พับ แต่ผมจะเอาแบบนี้ อ่า แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะพับนะครับ พับลวดแบบนี้ แล้วก็โค้งมาใส่นะ โค้งมาใส่อันนี้ปึ๊บ แบบนี้ หลังจากนั้นใช้คีมนะครับ หนีบให้แน่นเลยนะปึ๊บ เห็นไหมไอตัวนี้มันก็จะล็อกหนีบไว้ อ่า มันก็จะหนีบยางในไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราพับครึ่งเลย
มันมัน
ปึ๊บ อ่ะ เมื่อพับครึ่งมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ใช้คีมหนีบเหมือนเดิม หนีบลงแค่นี้นะครับ อยากให้มันแน่นหนาหน่อยนะครับ ก็ให้ม้วนอีกสักรอบนึง แล้วก็หนีบลง แล้วก็พับมาอีก ปึ๊บ แล้วก็บีบครับ ส่วนปลายของมันนะพับเก็บนะครับ พับลงแบบนี้ ปึ๊บ เนี่ย เป็นตะขอหันลงที่ยางในนะครับหันลงที่ยางในหลังจากนั้นก็ให้เราบีบเลย บีบลงให้มันแน่นเลยนะครับปึ๊บ เนี่ยฮะ ทำไมถึงเอาหันลงที่ยางในนะก็เพราะไอ้ตัวนี้มันจะได้กดกดยางในช่วยนะครับช่วยแค่นี้นะ ก็จะได้ตะขอแล้ว เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งนะครับทำอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็จะทำเหมือนกันนะตะขอ ม้วน ให้เป็นโค้งนะครับ ทำเหมือนกันกับข้างที่แล้ว ขนาดนะครับก็ให้เรากำหนดเอาเลยนะจะเอาเล็กใหญ่เท่าไหร่ ได้มาแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้ม้วนนะครับปุ๊บ หลังจากนั้นก็ตัด ใช้คีมตัดนะตัด ขาดเสร็จเรียบร้อยให้หนีบล็อกเลย ปึ๊บแบบนี้ ต่อมาทำเหมือนข้างนั้นนะ ชึบ พับยางในนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็สอดเข้ามาแล้วก็พับ เหมือนกับข้างที่แล้ว ต่อมา ต่อมาเราก็จะทำเหมือนเดิมนะ เราจะเอาห่างแบบนี้ก็ได้หรือจะเอามาใกล้ๆนะครับได้หมดนะ ทำโค้งแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้ามา เชือบ แล้วทำการล็อกนะครับ ล็อกด้วยการบีบ บีบให้แน่นเลยนะ แล้วก็กด ปึ๊บ หลังจากนั้นม้วน ม้วนพับมานะครับ แล้วก็บีบล็อกอีก ข้างนี้นะ ก็ให้ม้วนไปอีกรอบหนึ่ง ม้วนเสร็จก็ให้บีบล็อกทันทีเลยนะครับ ด้านที่เหลือม้วนมาอีกข้าง ปึ๊บ ถ้ามันเหลืออย่างนี้นะ เหลือแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้เราเนี่ยทำ ทำปลายของมันเนี่ยให้มันโค้งลงนะโค้งลงหายางในนะ ซึบ นะ โค้งลงมาหายางในแบบนี้ เห็นไหมมันจะโค้งลงแบบนี้นะ ทำไมถึงทำโค้งแบบนี้นะครับเพราะเวลาเราบีบลงแล้ว ไอ้ตัวนี้มันก็จะได้ไปล็อกยางในด้วยนะครับ อ่ะกดลงไปปุ๊บเห็นไหม ไอ้ปลายของมัน ก็ไปกดที่ยางในนะครับหลังจากนั้นบีบล็อกให้แน่นเลย เอ่อ เรียบร้อยนะครับแน่นเรียบร้อย มาเดี๋ยวเอาไอ้สายเนี่ยรัดกับเหล็กนี่ดูนะ สองเส้นนะครับ ตึงเปี้ย รัดของได้สบายเลยนะครับ เนี่ย นี่ก็ ถือว่าผ่านนะครับ แน่นหนา กิ๊บสองตัวเอลวดนะครับที่เรารัดไม่มีหลุดแน่นอนนะ อ่ะตามที่ว่านะครับถ้าหากใครอยากได้แรงดึงที่มันเยอะก็ นี่ ใช้สายใหญ่นิดนึงนะเราก็ต้องตัดให้มันหนาขึ้นนิดนึง จะ เอาเป็นแบบสามนิ้วเลยก็ได้นะครับถ้าใครอยากให้มัน หนา แต่ถ้าใครไม่มีแรงดึงนะหรือดึงไม่ไหวนะครับเอาแค่สองนิ้วก็พอนะ ประมาณนี้นะครับสายรัดทำง่ายๆนะทำจากของเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็จะประหยัดงบประมาณในการซื้อนะเส้นหนึ่งถ้าหากไปซื้อก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท อ่ะ อี พี นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิป diy ใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดติดตามรับชมครับสวัสดีครับ